นี่ถ้าเราทำจิตให้บริสุทธิ์อย่างนี้เนี่ยนะเราก็สามารถที่จะเอาอารมณ์ทุกอารมณ์เอาธรรมะทุกอย่างมาพิจารณาโดยความเป็นขันธ์ธาตุอายตนะทุกอย่างที่เราคิดถึงนั้นน่ะคือความประชุมกันแห่งขันธ์ธาตุอายตนะความคิดของเราที่คิดขึ้นได้ก็เป็นการประชุมแห่งขันธ์ธาตุและอายตนะสิ่งที่เราคิดถึงก็คือขันธ์ธาตุและอายตนะขันธ์มีอะไรบ้างอายตนะมีอะไรบ้างธาตุมีอะไรบ้างก็สามารถจำแนกแจกแจงสิ่งเหล่านี้ได้อย่างละเอียดไม่ว่าจะเป็นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณสิ่งที่เราคิดถึงคิดไม่พ้นรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณหรอกสิ่งที่เราพูดถึงก็ไม่พ้นอายตนะ12ไม่พ้นธาตุ18หรอกสิ่งเหล่านี้แม้กระทั่งตัวภายในเราก็คือขันธ์5อายตนะ12ธาตุ18ที่ประชุมกันแม้กระทั่งคิดถึงใครก็ตามเถอะก็คือการประชุมแห่งขันธ์ธาตุและอายตนะคิดถึงเรื่องราวในอดีตทั้งหมดก็คือการประชุมแห่ง ขันธ์ธาตุอายตนะคิดหวังพรุ่งนี้ปรืนนี้ปีหน้าหรือหลายๆปีหรือแม้กระทั่งชาติหน้าก็คือขันธ์ธาตุและอายตนะอดีตที่ผ่านมาทั้งหมดก็ขันธ์ธาตุอายตนะที่ประชุมกันที่ใดเมื่อใดกะใครอย่างไร ก็คือความประชุมกันแห่งขันธ์ธาตุและอายตนะจะบัญญัติเหตุผลมีได้มีเสียมีศัตรูมีคู่เวรมีผู้ได้มีผู้เสียมีอะไรก็ช่างเถอะสิ่งนั้นๆก็คือการประชุมพร้อมกันแห่งขันธ์ธาตุและอายตนะนั่นคือค่าที่เป็นจริงค่าที่เป็นจริงในความเป็นทุกขสัจจะ เป็นวัตถุแห่งกิเลสทั้งหลายเป็นที่อาศัยเกิดแห่งนามธรรมทั้งหลายเป็นที่อาศัยเกิดแห่งปาปธรรมทั้งหลายมันสิ่งเหล่านั้นอย่างเราทั้งหลายผู้อยู่ในภูมิที่มีขันธ์ห้าสิ่งที่เราคิดถึงนะโดยมากไม่พ้นมหาภูตเลย คิดถึงก็คิดถึงแต่มหาภูตสี่ ปรารถนาจะพบกับ มหาภูตสี่พูดถึงมหาภูตที่คิดถึงมหาภูตสี่ทำก็เพื่อมหาภูตทั้งสี่ ถ้าคิดแบบพระพุทธเจ้าบอกมหาภูตคืออสรพิษสี่เนี่ยนะบอกคิดถึงในอดีตก็คิดถึงงู อนาคตต่อไปปรารถนางู พูดถึงงูคิดถึงงูเลี้ยงแต่งู รับใช้งูที่ไม่ปราศจากความซื่อสัตย์โดยประการทั้งปวง นั้นหมู่สัตว์เนี่ยนะลุ่มหลงขนาดนั้นนะจริงๆลุ่มหลงแม้กระทั่งว่าสิ่งที่เราคิดเนี่ยเบื้องหลังก็คืออสรพิษสี่ สิ่งที่เราหวังก็คือหวังอสรพิษสี่ก็คือมหาภูตนั้นมหาภูตเหล่านี้เป็นที่ตั้งแห่งเวทนาเป็นที่ตั้งแห่งสัญญาเป็นที่ตั้งแห่งสังขารและก็เป็นที่รวบรวมกันแห่งวิญญาณวิญญาณก็ประชุมโดยทวารบ้างโดยวัตถุบ้างโดยอารมณ์บ้างโดยปัจจัยอย่างอื่นๆบ้างแม้อดีตแม้อนาคตทั้งหลายก็เป็นเช่นนี้แลทีนี้ในส่วนของรูปนี้ประชุมกันของอะไรบ้างรูปเป็นที่ประชุมของภูตรูป คือปฐวีอาโปเตโชและวายโยภูตรูปเกิดจากกรรมจิตอุตุและอาหารเวทนาก็เกิดจากผัสสะสัญญาสังขารวิญญาณเวทนาสัญญาสังขารก็เกิดจากผัสสะเป็นปัจจัยวิญญาณก็มีนามรูปเป็นปัจจัยนั่นคือความเป็นไปของขันธ์ธาตุอายตนะแล้วรูปเหล่านี้ที่มีกรรมเป็นปัจจัยอวิชชาตัณหากรรมสร้างขึ้น อาศัยอาหารประชุมปรุงแต่งให้รูปเจริญเติบโตขึ้น เวทนาสัญญาสังขารและวิญญาณที่เป็นนามธรรมอวิชชาตัณหากรรมเป็นตัวสร้างขึ้นผัสสะนามรูปเป็นปัจจัยให้นามรูปเหล่านี้เป็นไป นะนามรูปเหล่านี้เป็นไปตั้งแต่คลอดออกมาก็ไหลสืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบันก็คือความเป็นไปของนามรูปนั่นเองมีแต่นามมีแต่รูปไหลสืบเนื่องกันมาจนถึงปัจจุบันตั้งแต่เกิดมาจนถึงบัดนี้ก็คือนามรูปที่ไหลมาจนถึงสืบเนื่องแม้กระทั่งไปถึงวันตายก็คือนามรูปที่ไหลไป ตั้งแต่เกิดมาก็คือการหยั่งลงแห่งขันธ์ทั้งห้า ขันธ์ห้าประชุมพร้อมกันแล้วก็ไหลสืบเนื่องมาตั้งแต่อยู่ในครรภ์มาจนถึงบัดนี้แล้วก็จะไหลสืบเนื่องกันไปหาชาติหน้าต่อไป ไหลไปสู่ความตายแล้วก็ไหลขันธ์ห้าไหลไปหาชาติหน้าต่อไปอายตนะที่มันประชุมกันตั้งแต่เกิดมาเนี่ยนะ เพราะขณะเกิดนี่อายตนะประชุมกันอย่างน้อยหนึ่ง มนายตนะกับธรรมายตนะอายตนะสองเนี่ยประชุมกันแน่นอนมนายตนะกับธรรมายตนะหลังจากนั้นอายตนะอื่นๆก็ค่อยๆก่อตัวกันขึ้นมา เมื่ออายตนะอื่นก่อตัวขึ้นมาอายตนะคือตาหูจมูกลิ้นกายก็สำเร็จเจริญเติบโตขึ้นอายตนะเหล่านั้นก็ไหลสืบเนื่องมาชีวิตที่ผ่านมาก็คือความสืบเนื่องของตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ไหลมาจนถึงทุกวันนี้ ชีวิตของเราวันต่อๆไปก็คือตาหูจมูกลิ้นกายใจที่ไหลไปสู่ตาเนี่ยไหลไปสู่ความแก่และความตาย หูก็ไหลไปสู่ความแก่และความตายจมูกลิ้นกายใจก็ไหลไปสู่ความแก่และความตายทิ้งตาหูจมูกลิ้นกายใจเหล่านี้ก็เพื่อจะได้ถือเอาตาหูจมูกลิ้นกายใจต่อไปก็ไหลสืบเนื่องกันไปอย่างนี้นี่เขาเรียกอะไร เรียกสังสารวัฏ นี่คือสังสารวัฏที่มันไหลสืบเนื่องจากชาติหนึ่งไหลไปแล้วไหลอีกไหลแล้วไหลอีกไหลกันไปอยู่อย่างนี้ก็คือความประชุมแห่งธาตุธาตุสี่ประชุมกันเป็นที่ตั้งแห่งมโนธาตุธรรมธาตุมโนวิญญาณธาตุมโนวิญญาณธาตุธรรมธาตุก็ไหลสืบเนื่องเมื่อธาตุเหล่านั้นประชุมกันธาตุอื่นๆก็รวมกันขึ้นเมื่อธาตุอื่นๆรวมกันขึ้นธาตุ18เหล่านี้ก็ไหลสืบเนื่องมาไหลจากอดีตชาติไหลมาสู่ชาติปัจจุบันมาจนถึงวันนี้แล้วก็จะไหลต่อไปเรื่อยๆไปหาชราและมรณะเพื่ออะไรเพื่อสร้างธาตุต่อไปก็ไหลสืบเนื่องกันไปอย่างนี้เนี่ยนะ ก็มีแต่ขันธ์ธาตุอายตนะที่ผ่านมา กำลังจะผ่านไป แล้วก็ไปหาสิ่งใหม่ๆไปเรื่อย ก็อยู่ได้จนถึงทุกวันเนี่ยนะก็ดูแลไปอะไรไปก็ไม่เห็นเป็นไรเนี่ยนะเนี่ยคือความไม่รู้สักอย่างเดียวเนี่ยนะไม่รู้อดีตไม่รู้อนาคตไม่รู้ขันธ์ธาตุอายตนะทั้งอดีตอนาคตไม่รู้ว่าขันธ์ธาตุอายตนะเหล่านี้เพราะมีสิ่งนี้สิ่งนี้จึงมีสิ่งนี้เกิดสิ่งนั้นจึงเกิดเพราะถ้าสิ่งนี้ถ้าดับจริงสิ่งนั้นก็ต้องดับเป็นต้นไม่รู้สักอย่างเดียวเนี่ยทำได้ทุกเรื่องนะแต่สิ่งที่เราทำเชื่อไหมโดยมากไม่ทำเหตุเพื่อดับขันธ์ธาตุอายตนะนะทำเหตุเพื่อให้มีขันธ์ธาตุอายตนะกลัวมากกลัวจะสูญกลัวจะหมดขันธ์หมดธาตุหมดอายตนะเพราะว่าถือว่าขันธ์ธาตุอายตนะเหล่านี้เป็นที่ตั้งแห่งสุขและ โสมนัสเป็นที่ตั้งแห่งสุขและก็สบายใจเป็นที่ตั้งแห่งความพอใจก็เลยตั้งความปรารถนาสิ่งเหล่านี้แสวงหาสิ่งเหล่านี้เที่ยวหาสิ่งเหล่านี้อยู่นั่นแหละมานึกนะเมื่อไหร่จะจบจะสิ้นสักทีเนาะเนี่ยมันจะจบที่ไหน บางคนก็เล่ามานะบอกโอ้ยตื่นเช้ามาอีกแล้วเลยต้องไปสู้กับโลกกันแล้วแล้วก็วนโอ้ยแล้วทำไมมันโอ้ยมันน่าเบื่อตื่นเช้ามามันน่าเบื่อนะชีวิตนี่มันก็มีอยู่แต่แค่เนี้ยนะ อะไรตื่นเช้ามาก็เพื่อจะได้อะไรรีบจะได้เพื่อจะได้สายสายจะได้รีบเที่ยงเที่ยงจะได้รีบบ่ายบ่ายรีบค่ำค่ำจะได้รีบกลับบ้านกลับบ้านจะได้รีบนอนนอนจะได้รีบตื่นโอ้ยก็อยู่แต่อย่างเงี้ยวันวันหนึ่งวันแล้ววันเล่าเดือนแล้วเดือนเล่าปีแล้วปีเล่าชาติแล้วชาติเล่า ทุกวันก็ไหลสืบเนื่องนะทุกชาติด้วยนะไม่ใช่ทุกวันทุกภพทุกชาติที่เกิดมาก็เป็นไปอย่างนี้นี่แหละ ทุกคนก็รีบไปทำกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมนั่นนะรีบไปทำกรรมเพื่อให้มี ภพใหม่ชาติใหม่ก็ต้องอยู่กันอย่างนี้ไหลไปที่ผ่านมาเพราะฉะนั้นกรรมในอดีตจึงมาให้ผลในปัจจุบันกรรมที่ทำในปัจจุบันก็เพื่อจะมีผลต่อไปในอนาคตมันกรรมในอดีตก็ไหลทะลักมาให้ผลในอดีตบ้างทะลักมาให้ผลในปัจจุบันบ้างทะลักให้ผลต่อไปในอนาคตต่อไปบ้างกรรมที่กำลังทำอยู่ในปัจจุบันก็ให้ผลในชาติปัจจุบันบ้างให้ผลในชาติหน้าบ้างให้ผลในชาติต่อๆไปบ้างก็ทำอยู่อย่างนี้กรรมที่จะทำต่อไปจะให้ผลในที่ที่ต่อๆไปก็ไล่สืบเนื่องกันไปอย่างนี้มันก็พูดแบบสรุปก็คือกรรมในอดีตที่ทำมามันก็ให้ผลในอดีตอย่างหนึ่งกรรมที่ทำในอดีตนั้นให้ผลมาปัจจุบันอย่างหนึ่งกรรมในอดีตนั้นจะให้ผลต่อไปในอนาคตต่อไปอีกอย่างหนึ่ง นี่ได้กี่อย่างสามนะใช่ไหมกรรมที่ทำในปัจจุบันนี้ก็ให้ผลในปัจจุบันนี้อย่างหนึ่งกรรมในปัจจุบันก็จะให้ผลต่อไปในอนาคตอีกอย่างหนึ่งกรรมในอนาคตก็จะให้ผลในอนาคตต่อไปอีกอย่างหนึ่งก็ทำอยู่อย่างนี้แต่ละวันแต่ละวันแต่ละวันไอ้ที่เสวยผลกรรมจริงๆอ่ะไม่เท่าไหร่หรอก ไม่เท่าไหร่มีแต่ทำใหม่มีแต่ทำใหม่ไปเรื่อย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 มันวัฏฏะนี่มันจึงไม่มีจบไม่มีสิ้นมีแต่ไหลสืบเนื่องกันไปอย่างนี้ เมื่อมีความเข้าใจมีความเห็นอย่างนี้นะเรียกเป็นความเห็นที่บริสุทธิ์เป็นความเห็นที่ปราศจากความสงสัยเลยไม่สงสัยเลยว่าความจริงในโลกนี้มีแต่กองทุกข์เท่านั้นแหละที่มันเกิดขึ้น มันมีแต่กองทุกข์นะกองรูปนามกองขันธ์ห้ากองอายตนะกองธาตุ18สิ่งเหล่านี้ผนวกบวกไปมาก็เป็นทั้งที่เป็นอดีตอนาคตปัจจุบันภายในภายนอกหยาบละเอียดเลวประณีตไกลและใกล้ทั้งหมดนั่นก็คือกองทุกข์กองทุกข์กองทุกข์ทำไมจึงเรียกว่ากองทุกข์ก็มันก็คือกองแห่งสังขารธรรมกองแห่งรูปนามกองแห่งขันธ์ห้ากองแห่งอายตนะ12กองแห่งธาตุ18มีแต่เหตุมีแต่ผลเชื่อมโยงกันไปมีแต่กรรมและผลของกรรมเนี่ยเชื่อมโยงกันไปแต่เพราะความเขลาของเราเพราะคนเขลาสอนเรามาว่านี่คือสุขนี่คือสบายนี่คือดีถ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ใครขาดสิ่งเหล่านี้คนนั้นยากจน คนนั้นไม่ดีคนนั้นใช้ไม่ได้ถ้าไม่มีขันธ์ธาตุอายตนะถ้าใครไม่มีมหาทุกข์มาบริหารคนนั้นใช้ไม่ได้ในโลกนี้ มันจะต้องมีทุกข์กันเยอะๆจึงจะดีมันเหมือนกับว่าถ้าเข้าโรงพยาบาลจะโก้หน่อยก็ต้องมีโรคติดตัวเยอะๆจึงจะโก้มากนะที่นั้นอันคนที่เกิดมาในโลกนี้ก็เป็นอย่างนั้นใครมีทุกข์มากโอ้ย คาถาชื่นชมในโลกก็บอกคนมีบุตรก็มีความสุขเพราะบุตรคนมีทรัพย์ก็มีความสุขเพราะทรัพย์คนมีอะไรก็มีความสุขเพราะสิ่งนั้นคนมีโคก็มีความสุขเพราะโคก็เท่ากับมีนาก็จะสุขเพราะนามีสวนก็จะสุขเพราะสวนมีบ้านก็จะสุขเพราะบ้านเป็นต้นเนี่ยนะ พระพุทธเจ้าก็บอกว่าสุขหรือทุกข์กันแน่ ถามดูเหมือนสุขในตอนต้นแต่ว่า เดือดร้อนในตอนปลายเนี่ยนะก็หลายๆท่านที่มีบุตรเนี่ยนะนึกถึงด้วยความสดชื่นหรือว่านึกด้วยความแห้งแล้งมากกว่ากัน สดชื่นนะ ก็แต่ว่ารวมๆเนี่ยนะถ้าผู้ใดที่มีสิ่งใดนะมีทรัพย์ก็จะเดือดร้อนเพราะทรัพย์แต่ปัญหาสำคัญนะไอ้เดือดร้อนแล้วไม่รู้จักว่าตัวเองเดือดร้อนไอ้ตรงนี้ที่มันหนักใจมากๆเลยตอนนี้คือตัวกำลังเดือดร้อนเพราะสิ่งนั้นๆอยู่แต่ไม่รู้ว่าตัวเดือดร้อนเนี่ยเพราะความวิปลาสไอ้ตรงนี้เนี่ย มันยากที่จะบอกเหมือนกันเนี่ยนะคือไอ้คำว่าเดือดร้อนของเขาบางคนเนี่ยของมายังไม่เข้าใจว่าเอาเดือดร้อนแค่ไหนจึงจะเรียกว่าเขาเดือดร้อน หมายความว่าไอ้แค่เดือดปุ๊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 ดออกมามันมีความร้อนเนี่ยเราก็ว่ามันเดือดแล้วนะมันมีปุ๊ดขึ้นมาอันหนึ่งปุ๊ดอันหนึ่งมันก็แล้วน้ำมันก็ร้อนมันก็อุ่นเราก็ว่ามันเดือดร้อนนะใช่ไหมบางคนก็บอกไม่ได้มันต้องฝาล้นฝาแล้วมันทะลักออกมาสิจึงจะเรียกว่าเดือดร้อนถ้ายังไม่หลั่งน้ำตาก็ยังชื่อว่า ไม่เดือดร้อนบอกโอ้ยทำไมผิวหนาจังเลยเนี่ยนะทำไมหนาขนาดนั้นตึกขนาดนั้นแล้วจึงจะเรียกว่าร้อนเหมือนกันนะก็ยังก็แล้วแต่คือเขาทนจริงๆเลยนะ แต่ก็เป็นอย่างนั้นนะบางคนเนี่ยเขาทนในวัฏฏะจริงๆเลยนะทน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 เหมือนนักมวยที่เกิดมาในโลกเนี่ยนะ อุ้ยต่อยเวทีแล้วเวทีเราไปต่อยมาตั้งแต่เกิดมาเป็นร้อยๆเวทีถูกซ้อมมันจะน่วมเลยนะถูกหามลงบ้างอะไรบ้างก็สู้ต่อไปนะ แต่สู้ตอนจบได้อะไรก็ได้ตาบอดไงได้พิการได้ความ กระร่องกระแร่งเต็มทีได้เป็นขี้เหล้าทุกวันเนี่ยนะก็ได้เท่านั้นแหละชาตินี้เกิดมาให้เขาต่อยท่านน่วมเลยนะไปเที่ยวต่อยคนอื่นไหมคนอื่นเขาก็ต่อยบ้างไปทำใครเจ็บเขาเอาคืนบ้าง เกิดมาในโลกนี้สัตว์ทั้งหลายโดยมากเป็น เช่นนั้นเนี่ยนะถูกหลอกว่านี่เดิมพันแพงรางวัลสูงเอามาก็แทบไม่ได้ใช้อะไรไปซื้อเหล้าแจกเพื่อนกินหมดเนี่ยนะไม่เหลืออะไร เอาไปเที่ยวเอาไปทำในสิ่งที่ไม่เป็นสาระซะส่วนใหญ่ชีวิตของเราที่เกิดมาในโลกนี้เราบอกจะทำสิ่งนั้นเพื่อสิ่งโน้นทำสิ่งโน้นเพื่อสิ่งโน้นเอาเข้าจริงๆก็ไม่ใช่อะไรสักเท่าไหร่หรอกนะมันยังกับเด็กเล่นขายขนมเล่นขายของเล่นอะไรอยู่ไปวันๆหนึ่งแล้วก็หมดไปอีกชาติหนึ่งเนี่ยนะชาติเนี่ยไอ้แต่ที่ดิ้นรนเดือดร้อนเร่าร้อนนี่เดือดร้อนจริงๆดิ้นรนอยู่จริงๆกระสับกระส่ายอยู่จริงๆแต่พื้นฐานไอ้ความวิปลาสไม่เคยกำหนดแยกแยะเลยว่าสิ่งเหล่านี้เป็นที่รวมแห่งนามรูปเป็นที่รวมแห่งขันธ์ห้าที่รวมแห่งอายตนะ12เป็นที่ประชุมแห่งธาตุ18ที่เป็นไปกับชาติชราและมรณะชาติชราและมรณะสิ่งเหล่านี้เกิดสืบเนื่องมาจากกรรมในอดีตเป็นปัจจัยกรรมที่ในอดีตเป็นปัจจัยก็ให้ผลในอดีตให้ผลในปัจจุบันและจะให้ผลต่อไปในอนาคตสิ่งที่เราทำในปัจจุบันนี้ จะให้ผลในปัจจุบันนี้และจะให้ผลต่อไปในอนาคตสิ่งที่เราจะทำคำที่เราจะพูดต่อไปข้างหน้าสิ่งนั้นก็จะให้ผลในอนาคตต่อไปโลกของกรรมกระแสแห่งวัฏฏะก็สืบเนื่องกันไปอย่างนี้เพราะในโลกนี้จึงมีแต่กรรมและมีผลของกรรมเท่านั้นที่ไหลไปสืบเนื่องกันไป โดยที่แท้แล้วสัตว์บุคคลหามีไม่มีแต่กองทุกข์ล้วนๆที่เป็นไปเป็นความประชุมแห่งกองทุกข์คำว่าทุกข์ในที่นี้ไม่ได้แปลว่าเจ็บปวดนะแม้แต่หัวเราะคิกคักก็ยังเป็นทุกข์อยู่ดีเพราะอะไร วิปริณามทุกข์เพราะความสนุกเหล่านั้นก็เป็นของชั่วคราว ว่าไปนั่งหัวเราะเรื่องอะไรนะเดี๋ยวก็เศร้าใจเพราะเรื่องนั้นกลับมานั่นแหละแต่เพราะความสนุกสิ่งเหล่านั้นก็เป็นของชั่วคราวท่านจงเห็นทุกข์โดยความเป็นลูกศรเห็นสุขโดยความเป็นทุกข์เห็นอทุกขมสุขโดยความเป็นของไม่เที่ยงก็จะไหลไปสรุปว่ามีแต่ทุกข์เท่านั้นแหละคือทุกขทุกข์ เพราะทุกอย่างในโลกนี้อะไรมั่งไม่เป็นที่ตั้งแห่งความเจ็บปวดมีไหม นึกถึงแล้วก็สบายยิ้มแย้มแจ่มใสไม่เป็นที่ตั้งแห่งความลำบากใจแม้แต่นิดเดียวสิ่งนั้นจะหวังต้องการขนาดไหนเราว่ามันดีขนาดไหนในที่สุดก็นำมาซึ่งความ ไม่สบายใจโดยที่สุดนะคะใครให้พระเครื่องมาองค์หนึ่งเป็นองค์ทองคำโอ้ยที่พระเนตรเป็นเพชรเป็นต้นเนี่ยนะโอ้มีราคายิ่งใหญ่เลยไม่รู้จะนอนหลับหรือเปล่าก็ไม่ทราบ กลัวจะหายใครจะมาขโมยของเราไปหรือเปล่าอะไรหรือเปล่าเดี๋ยวนะถ้าไม่มีแล้วมันสบายถ้าคิดไปอีกในหนึ่งนะแต่ถ้ามีแล้วก็เดือดร้อนเพราะต้องคอยดูแลคอยบำรุงคอยรักษาใครจะไปใครจะมาก็เดือดร้อนตัวจะไปตัวจะมาก็เดือดร้อนนะสรุปว่าเดือดร้อนตลอด ก็ดูว่าน่าชื่นชมในตอนต้นแต่ว่าในที่สุดก็นำมาซึ่งความเดือดร้อนจนได้ขนาดพระพุทธรูปเป็นทองคำนะพระเนตรเป็นเพชรยังเดือดร้อนเช่นนี้จะกล่าวไปยายถึงอย่างอื่นเล่าใช่ไหมมีพระพุทธรูปทองคำเนี่ยอิติปิโสภควาอรหังสัมมาอย่างนี้หรือเปล่า ไม่อันนี้ราคานะเดี๋ยวต้องระวังเดี๋ยวเขาจะมาโจรจะมาปล้นนะมาอิติปิโสก็ค่อยยังชั่วหน่อยนะ แต่นี้มันไม่ค่อยมีค่าเดี๋ยวของบางคนเนี่ยนะไม่ค่อยมีมูลค่าแบบที่เขาสมมุติกันถ้ารู้สึกว่ามีมูลค่าเมื่อไหร่จะเริ่มเดือดร้อนนะเริ่มไปตีค่าไปประเมินค่าให้ราคาตีราคาสิ่งนั้นแล้วก็จะเดือดร้อนเพราะสิ่งนั้นเพราะโดยที่สุดทุกอย่างในโลกนี้เป็นที่ตั้งแห่งความ ทุกข์เป็นที่ตั้งแห่งความเดือดร้อนเป็นที่ตั้งแห่งความลำบากกายเป็นที่ตั้งแห่งความเสียใจทั้งนั้นเลยอะไรก็ช่างเถอะสรุปว่าเป็นที่ตั้งแห่งความลำบากกายเป็นที่ตั้งแห่งความเสียใจทุกเรื่องโดยที่สุดแม้ร่างกายของเรา ก็เป็นที่ตั้งแห่งความลำบากกายเป็นที่ตั้งแห่งความเสียใจมีฟันเนี่ยคิดดูนะแปรงฟันอย่างน้อยวันละ2 ครั้งเนี่ยนะคิดดู3 เดือนต่อแปรงอันหนึ่งก็ทิ้งไป3 เดือนแปรงอันหนึ่งก็ขัดถูโอ้ยแปรงอยู่อย่างงี้ขัดล้างก็ดูถามว่ามีความสุขหรือมีความทุกข์ตั้งแต่มีฟันมาเนี่ย ก็เดือดร้อนนะตั้งแต่มีผิวหนังมาล้างมันไม่รู้กี่รอบเนี่ยนะมีหน้ามันก็ล้างหน้าแต่ก็ล้างหน้าเดี๋ยวก็ล้างหน้าเดี๋ยวก็เช็ดเดี๋ยวก็ล้างเดี๋ยวก็ล้างเดี๋ยวก็เช็ดเดี๋ยวก็ปัดเดี๋ยวก็บังนั่นเองถามว่าตั้งแต่มีหน้ามามีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากันก็ต้องคอยรักษาหน้าไว้ด้วยนะเพราะตัวเองมีหน้ามีตามีศักดิ์ศรีมียศมีอย่างมีแบบมีแผนจะเข้าไปที่ไหนก็ต้องยิ้มไปตลอดจะโกรธแทบตายก็อักเลือดจะตายแล้วก็ต้องยิ้มอยู่นั่นแหละก็ต้องรักษาหน้าเอาไว้ไปปั้นหน้าแต่งหน้าโอ้ยเดือดร้อนขนาดนั้นก็ถามว่าเขามีหน้าเนี่ยเขามีความสุขหรือมีความทุกข์มากกว่ากันโยมก็เล่าว่าต้องไปยิ้มถ้าจนเหงือกมันค้างหมดเลยว่างั้น เดือดร้อนมากนะ ก็ต้องเข้าสู่เข้าโลกเข้าสังคมก็ยิ้มอยู่นั่นแหละนะก็หน้าอยู่แค่เนี้ย หน้าเข้ากับฝ่ามือเนี่ยขนาดนั้นก็เดือดร้อนมากๆตั้งแต่มีตัวนี่บริหารดูแลรักษาเพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าบอกว่านี้กองทุกข์เนี่ยใช่เลยอิมัสสะเกวลสะทุกขขันธัสสะสมุทโยโหติกองทุกข์ทั้งมวลก็มีด้วยอาการอย่างนี้นะกองทุกข์ทั้งมวลก็เกิดด้วยประการอย่างนี้แต่คนเขลาทั้งหลายสำคัญไว้ตรงกันข้ามว่านี้คือสุข นี่คือสุขนี่คือสุขนั่นนะคือโลกของคนเขลาทั้งหลายนี่คือสุขนี่คือความสนุกนี่คือสิ่งที่เราแสวงหานี่คือสิ่งที่เราโหยหาต้องการมานานแล้วบางคนก็บอกว่าไปได้บางสิ่งก็นึกว่าตัวเองเนี่ยโอ้ยตายก็ไม่เสียดายชีวิตแต่ที่จริงนั่นไปเพราะเป็นความวิปลาสความเข้าใจคลาดเคลื่อนทั้งๆที่ไม่รู้ว่านี่คือกองทุกข์นะนี่คือกองทุกข์กองทุกข์ทั้งหลายที่ไหลสืบเนื่องกันไปอย่างนี้เมื่อไรจะจบก็มีอะไรนะหลักการก็ดังที่กล่าวว่ากรรมในอดีตให้ผลในอดีตให้ผลเป็นปัจจุบันให้ผลต่อไปในอนาคตกรรมในปัจจุบันให้ผลเป็นปัจจุบันให้ผลต่อไปในอนาคตกรรมที่จะทำในอนาคตก็จะให้ผลต่อไปในอนาคตเมื่อไหร่มันจะจบเมื่อไหร่มันจะจบ ไม่มีจบอ่ะก็มีแต่ไปทำกรรมใช่ไหม โอ้ยเราไปถึงตรงนั้นนะเราจะสงบกายกรรมสงบวจีกรรมสงบมโนกรรมเราจะไม่ทำกรรมเลยนะมีไหมตั้งแต่เกิดมานี่เคยมีแบบนั้นไหม ไปที่นั่นแล้วเราจะไปทำตัวนั้นไปตรงนั้นเราจะไปพูดเรื่องนั้นไปที่นั่นเราจะไปคิดอย่างนั้นอย่างนั้นเราจะไปดูสิ่งนั้นไปเห็นไปฟังก็สรุปไปทำกรรมนั่นแหละ แล้วก็หลักการเมื่อมันเป็นอย่างนี้แล้วเมื่อไหร่กรรมมันจะหมดมันจะเลิกมันจะราเมื่อที่สุดแห่งกรรมอยู่ที่ไหนที่สุดแห่งกรรมอยู่ที่ไหนก็อย่างที่พระพุทธเจ้าตรัสอยู่สูตรหนึ่งนะที่น่าชอบใจก็คือเห็นชัดว่ากรรมดำวิบากดำ กรรมขาววิบากขาว กรรมทั้งดำทั้งขาวก็ให้ผลทั้งดำทั้งขาวกรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อ สิ้นกรรมเพื่อดับกรรมทำยังไงที่จะเป็นกรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อสิ้นกรรม มันทุกเรื่องก็ต้องมองให้เห็นเป็นวิสุทธิ7นั่นแหละ ถ้าเจริญวิสุทธิข้อที่7ไม่ได้ ก็ ไม่ถึงกรรมไม่ดำไม่ขาวสักทีหนึ่งเพราะวิสุทธิข้อที่7นั่นแหละคือกรรมไม่ดำไม่ขาววิสุทธิข้อที่7เขามีองค์ประชุมอยู่7ตัว ตัวเขาเป็นประธานนะ ตัว วิสุทธิข้อที่7ชื่อว่าญาณทัศนวิสุทธิองค์ประชุมองค์ประกอบของเขาคือสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ วิสุทธิข้อที่7นี่แหละเป็นกรรมไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อสิ้นกรรมเป็นไปเพื่อตัดกรรมเป็นไปเพื่อดับกรรมเพราะถ้าวิสุทธิข้อที่7เกิดกรรมที่จะนำไปสู่นรกก็ถูกตัดไปแล้วกรรมที่นำไปสู่เปรตอสุรกายเดรัจฉานก็ตัดไปแล้วกรรมที่จะนำเกิดในภพที่8ก็ถูกตัดออกไป อันนี้คืออนุภาพของวิสุทธิข้อที่7ระดับโสดาปัตติมรรคระดับสกทาคามิมรรคดีกว่านั้นอีก ตัดให้อย่างมากคุณมาเกิดในเป็นมนุษย์แค่ครั้งเดียว ถ้าวิสุทธิข้อที่7ระดับอนาคามิมรรคดีกว่านั้นอีกคุณไม่ต้องกลับมาเกิดปฏิสนธิในกามภพอีกต่อไป แต่ก็ลงมาได้มาเที่ยวได้มาอะไรได้แต่ว่าไม่ต้องมาเกิดอีกแล้ว เหมือนอย่างว่าที่ที่มันสกปรกเลอะเทอะไปเยี่ยมได้นะแต่ไม่ต้องไปอยู่ สุดท้ายถ้าเป็นอรหัตตมรรคก็ไม่ต้องมาไม่ต้องไปไม่มีการมาไม่มีการไปไม่มีจุติไม่มีอุบัติก็สามารถทำที่สุดแห่งทุกข์ได้โดยประการทั้งปวง